นะครับก็อยู่กับเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห เกมอินนี่อีกแล้วใช่ไหมฮะ Cat Mario สองครับผมก็ขอกราบสวัสดีเลยนะฮะ โอเคป่ะ ไปเริ่มเลย ไม่ <laughs> อยากรอช้าไปเริ่ม อืม เกมนี้อาจจะทำให้คุณหัวร้อนนิดนึงนะครับหรือว่าอาจไอสัตว์ เริ่มมานี่ก็หัวร้อนเลยบ้าเลย ดูดูดู โอ้ เกมนี้ทำให้คุณนึกถึงเกมหนึ่งครับที่มันเป็นเกม เก่าๆครับ นะ เกมเก่าๆครับผม เลยควีนควีน what the fuck อะ what the fuck ทำไมเราเล่นกากเยี่ยนเช่นนี้ เอออะไรเออเออเออเอา what the fuck จะจะไปยังไงเลยทีนี้ไอ้บ้า เราว่าต้องไปตอนที่ไอ้นี่ไม่กดเอา เดอะแมว มันก็แมวจริงๆอ่ะ เฮ้ยไอ้สัส มันเล่นไงวะเนี่ยฮะเกมนี้ บอกหน่อยครับ บอกหน่อยมันเล่นไงครับ บอกผมหน่อย เนี่ย วิธีผ่านคือมันผ่านยังไง ผ่านไม่เป็นเนี่ยฮะ ไม่เล่นเลยบ้าเลย ด่านใหม่มีไหมโอ้โหไม่มีอีก เกมอะไรวะ เป็นเกมที่อาจจะทำให้ผู้ดูทนไม่ไหว What the fuck บ๊ายบายครับแค่นี้แหละโอ้โหหัวร้อนมากเลย